สวัสดีครับเพื่อนๆเกษตรกรครับแล้วก็ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับการปลูกโกโก้นะครับวันนี้ผมก็นำเรื่องราวดีๆนะครับมาฝากอีกแล้วนะครับสืบเนื่องจากนะครับในครั้งที่แล้วนะครับที่ท่าน พิมพ์ชนกวรขอพรนะครับซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการของสำนักนโยบายนะครับและยุทธศาสตร์การค้าครับก็คณะของท่านนะครับได้มาเยี่ยมเยียนเรานะครับที่วิสาหกิจชุมชนโกโก้ระนองนะครับในการที่มาร่วมประชุมกับทางพาณิชย์จังหวัดนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจในฐานรากนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของฐานรากทั่วไปนะครับในเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็ท่านเองก็แวะเวียนมาให้ความรู้นะครับมาพูดคุยปรึกษากันในเรื่องของการตลาดของโกโก้นะครับซึ่งทางสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าเนี่ยก็ให้ความสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องโกโก้นะครับอย่างที่รู้กันแล้วนะครับที่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยโกโก้ของเราครับก็เป็นพืชกระแสที่มีการรับรู้นะครับมีความนิยมมากขึ้นในการปลูกนะครับทางสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าเองเนี่ยก็ เก็บข้อมูลนะครับเรื่องราวนะครับอย่างที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่เพจของสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าเนี่ยก็ขึ้น topic เกี่ยวกับงานวิจัยนะครับที่ทางสำนักนโยบายได้เขียนขึ้นมานะครับนั่นก็คือโกโก้พืชเศรษฐกิจใหม่ของไทยนะครับกับศักยภาพและโอกาสทางการตลาดนะครับซึ่งผมก็วันนี้ก็เลยนำนะครับเรื่องราวตรงนี้นะครับหยิบยกนะครับมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคนที่สนใจและคนที่หาข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกโกโก้อยู่นะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาเจอช่องนี้นะครับเพิ่งมาเห็นผมเนาะก็สามารถไปดูวิดีโอเก่าๆได้นะครับเพราะว่าช่องนี้เนี่ยผมเนี่ย อัปเดตเกี่ยวกับข้อมูลนะครับเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับโกโก้ในประเทศไทยครับนำมาเล่าเพราะว่า โกโก้เนี่ยยังเป็นเรื่องที่ใหม่มากสำหรับประเทศไทยนะครับแต่เมืองนอกเนี่ยมีมาช้านานแล้วนะครับแล้วก็สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศทางยุโรปเนี่ยมหาศาลเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็ ขอเป็นคนหนึ่งครับที่ลงมือทำนะครับแล้วก็นำเรื่องราวนะครับมาเล่ามาแบ่งปันออกสู่ ทุกคนที่สนใจนะครับในช่อง YouTube ของผมนะครับก็สามารถกลับไปดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับผมก็เกี่ยวกับมีทุกเรื่องเลยนะครับตั้งแต่การปลูกนะครับการแปรรูปนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการทำการตลาดด้วยนะครับก็ ที่หยิบมาเล่าครับก็คืออยู่ในเรื่องของ เศรษฐกิจใหม่นะครับพืชเศรษฐกิจใหม่ที่สำนักนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าเนี่ยหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นนะครับแล้วก็นำข้อมูลเรื่องราวมาให้ไว้ในเพจนะครับซึ่งคุณสามารถไปอ่านรายละเอียดได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ด้านล่างนี้ไว้เขาทำเป็นไฟล์ PDF ครับก็พูดง่ายๆก็เป็นหนังสือเป็นเอกสารเล่มหนึ่งนะครับที่คุณสามารถไปเปิดอ่านครับเกี่ยวกับเรื่องราวของโกโก้ได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำความรู้จักเลยนะครับใครเป็นคนแรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโกโก้เลยนะครับว่าโกโก้นิยมปลูกที่ไหนนะครับแล้วประเทศไทยเนี่ยมีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับแล้วก็ทั้งที่มีเกี่ยวกับชนิดและสายพันธุ์นะครับว่าในประเทศไทยเนี่ยมีกี่สายพันธุ์ให้เราได้เลือกปลูกกันนะครับแล้วก็โกโก้ของในโลกนี้เนี่ยมีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับแล้วก็มีสถานการณ์ของโกโก้ที่ตั้งแต่ปี 62 63 นะครับไม่ว่าจะเป็นการผลิตนะครับผลิตที่ไหนนะครับการส่งออกใครเป็นผู้ส่งออกนะครับแล้วก็การนำเข้าของประเทศไทยด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากนะครับแล้วก็ ยังมีอีกหลายๆส่วนก็คือแนวโน้มของตลาดโลกด้วยนะครับที่ทางเพจได้จัดทำไว้นะครับว่าประเทศไหนเนี่ยบริโภคช็อกโกแลตมากที่สุดนะครับจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเชื่อไหมคุณเชื่อไหมที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ต่อคนต่อปีนะครับเขาทานช็อกโกแลตกัน 8.8 กิโลกรัมครับที่ออสเตรเลียก็ไม่น้อยหน้าครับ 8.1 กิโลกรัมในขณะที่ประเทศไทยนะครับทานกันแค่ 120 กรัมต่อคนต่อปีแค่นั้นเองแปลว่าอะไรครับจำนวนน้อยนี่นะฮะ บางคนก็มองว่าเป็นโอกาสนะครับถูกไหมฮะเพราะว่าเพียงแค่ 1.1 120 กรัมนะครับนะฮะ120 กรัมต่อคนต่อปีเนี่ยแปลว่าโอกาสที่คนจะรับรู้จากโกโก้นะครับเทรนของโกโก้เทรนของการเทรนโกโก้ที่ปลูกในประเทศไทยเนี่ยผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ยมันจะเริ่มมากขึ้นและมากขึ้นนั่นเองนะครับอย่างที่ผมก็ทำเตรียมรองรับไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านของ คาเคาระนองนะครับทำช็อกโกแลตคาเฟ่ไว้ด้วยนะครับในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยผมก็เปิดไว้สำหรับ chocolate lover นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรายังใช้ช็อกโกแลตนำเข้าในการเป็นทำเป็น product นะครับเพื่อรองรับลูกค้าแต่ว่าลูกค้าของเราก็น่ารักมากครับเพราะทุกคนรอคอยนะครับผลผลิตที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับซึ่งอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าอีก2ปี3ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับโกโก้ในประเทศไทยที่ปลูกในฤดูกาลฝนที่ผ่านมานี่นะก็จะเติบโตนะครับออกลูกนะครับออกผลผลิตนะครับแล้วก็จะมีเหล่า chocolate maker นะครับเหล่า chocolatier นะครับคนแปรรูปคนปรุงโกโก้เนี่ยทำโกโก้ดีๆออกมาให้คนไทยเราได้ทานกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ ทีนี้เนี่ยก็ในเพจของสำนักนโยบายเนี่ยครับก็มาพูดถึงมีว่าโกโก้เนี่ยเล่าถึงการ เกี่ยวกับความรู้ทุกๆมิติที่ให้เราได้รู้เลยนะครับว่าเป็นตลาดของเอเชียของยุโรปนะครับอย่างในอาเซียนเราเองเนี่ยก็มาเลเซียและก็อินโดนีเซียเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตลาดอยู่นะครับแต่ว่าไทยครับก็ผมเชื่อว่าประเทศไทยเราก็มีศักยภาพเพียงพอที่จะแข่งขันได้นะครับเพราะว่าบ้านเรานะก็ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะครับไทยเราจะเป็นหนึ่งใน60 ประเทศนะครับที่สามารถผลิตโกโก้ได้นะครับในโลกนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะโกโก้นะครับปลูกได้ไม่เกิน60 ประเทศนะครับแต่คนบริโภคโกโก้มากกว่า100 ประเทศแล้วคนที่อายุน้อยๆแบบนี้นะครับก็สามารถ บริโภคโกโก้ได้จนไปถึงผู้สูงวัยนะครับที่รักสุขภาพก็ นิยมบริโภคโกโก้นะครับเป็นเทรนด์อาหารนะครับเป็น health food หรืออาหารเพื่อสุขภาพสำหรับคนที่เข้าสู่ยุคผู้สูงวัยนะครับที่รักสุขภาพด้วยนะครับการส่งเสริมนะครับก็จะมีแล้วก็ยังมีข้อเสนอแนะนะครับเชิงนโยบายของสนคนะครับสนคก็คือตัวย่อของสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์การค้านะครับก็มีเกี่ยวกับมีถึง8ข้อด้วยกันนะครับก็คือมีเรื่องของการส่งเสริมการปลูกโกโก้นะครับให้เป็นระบบในแล้วก็จัดเป็นโซนนิ่งนะครับเป็นพื้นที่เฉพาะนะครับแล้วก็มีการส่งเสริมการแปรรูปนะครับนี่คือข้อเสนอแนะของสนคส่งเสริมให้มีการผลิตสินค้านะครับเพื่อตอบสนองวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่อย่างที่ผมคุยกับท่านผอ.นะครับที่มาที่นี่นะครับผมก็คุยเรื่องของเทรนของการโกโก้อย่างจังหวัดระนองเองนะครับ เราเป็นเมืองนะครับใหม่มากนะครับการท่องเที่ยวของเราก็ยังสดใหม่นะครับแล้วก็เรามีสินค้าที่เป็นของฝากเนี่ยยังมีจำนวนที่น้อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตโกโก้ผมเติบโตขึ้นแล้วก็เรามีการแปรรูปนะครับก็สามารถเป็นของฝันของฝากเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดระนองนะครับได้หลากหลายขึ้นไปตอบสนองคนรุ่นใหม่ขึ้นคนรุ่นใหม่มากขึ้นนะครับอย่างคนรุ่นใหม่ก็อาจจะนำช็อกโกแลตนำผลิตภัณฑ์ของเราไปเป็นของฝันของฝากของที่ระลึกนะครับให้กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือให้กับเพื่อนของเขาได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ ยังมีการส่งเสริมนะครับในเรื่องของวัดอะไรนะ นวัตกรรมนะครับติดปากนิดนึงนะครับส่งเสริมเรื่องของนวัตกรรมนะครับเรื่องนี้คุณอลงกรณ์พลบุตรก็เคยพูดไว้นะผมจำได้นะครับท่านบอกว่าเรามีความได้เปรียบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ปลูกแล้วก็ประเทศไทยเองเนี่ยก็มีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะมากนะครับเหล่าโรงงานเนี่ยถ้าเกิดปรับตัวนะครับเสริมนวัตกรรมการผลิตนะครับกลับไปเป็นโรงงานที่ผลิตช็อกโกแลตนะครับผมเชื่อว่าจะไม่น้อยหน้านะครับจะไม่ด้อยไปกว่าทางยุโรปที่เขาทำมาก่อนเราเลยนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับเทคโนโลยีนะครับสามารถเรียนรู้ได้นะครับรับรู้กันได้ง่ายขึ้นนะครับก็คุณอลงกรณ์เคยพูดไว้ว่าโอเคถ้าเกิดว่าอย่างโรงงานเนี่ยเราปรับตัวอย่างเทรนด์โลกเนี่ยวันนี้เทคโนโลยีเราอาจจะสู้เขาไม่ได้นะครับหมายถึงว่าเทคโนโลยีเกี่ยวกับการไปยานอวกาศไปอวกาศอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าด้านอาหารครับไทยเราสามารถแข่งขันแล้วก็เป็นครัวโลกได้นะครับเรามีโรงงานเรามีภาคการผลิตอาหารนะครับถ้าเราเสริมนวัตกรรม ของการเพาะการแปรรูปโกโก้ไปเป็นช็อกโกแลตไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายขึ้นนะครับอันนี้เราสามารถทำได้แล้วก็สามารถแข่งขันได้ซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นโอกาสดีนะครับของเกษตรกรที่ปลูกโกโก้อย่างมากเลยนะครับแล้วก็ มีการบอกว่าควรที่จะจัดทำนะครับการเผยแพร่การศึกษารายงานต่างๆเกี่ยวกับตลาดของโกโก้นะครับซึ่งตรงนี้ผมเห็นก็หลายภาคส่วนนะมหาลัยต่างๆนะครับก็ให้ความสนใจแล้วก็มีการเก็บข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการแปรรูปโกโก้นะครับเยอะเลยนะครับแล้วก็ทีนี้ก็ในเรื่องของภาษีนะครับของนักลงทุนที่จะมาลงทุนในอุตสาหกรรมของโกโก้เนี่ยครับทางสำนักนโยบายเนี่ยก็ให้ข้อเสนอแนะไว้ด้วยนะครับว่าควรจะมาคุยเรื่องของการภาษีเรื่องของการลงทุนในอุตสาหกรรมการผลิตและการแปรรูปเนี่ยก็มีการแนะนำด้วยนะครับแล้วก็อย่างข้อ8เลยนะครับที่ท่านเห็นนี่ก็คือส่งเสริมให้มีการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับในสวนโกโก้อย่างที่ผมนำเรียนท่านผอ.ไปแล้วนะครับว่าในศูนย์วิสาหกิจของเราเนี่ยอนาคตเนี่ยเราก็จะเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับเพราะว่าเรามีร้านโกโก้นะครับเรามีการแปรรูปที่นี่นะครับแล้วก็มีการเก็บโกโก้อนาคตก็จะมี กิจกรรมที่นี่นะครับกิจกรรม chocolate tasting ซึ่งผมจะนำช็อกโกแลตนะครับที่เป็น origin หรือมาจากแหล่งผลิตจากจังหวัดต่างๆนะครับมาไว้ที่นี่ให้สำหรับคนที่สนใจมาเที่ยวสวนโกโก้ของเราได้ชิมว่าโกโก้แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเขามีอัตลักษณ์มีเสน่ห์ของเขาแบบไหนอย่างไรนะครับก็สามารถที่จะมา ชิมที่นี่ได้จะมีกิจกรรมทุกสัปดาห์ครับแล้วก็ ที่นี่ก็จะเปิดโอกาสให้กับน้องๆนักเรียนนักศึกษาครับ มาทัศนศึกษานะครับมาเรียนรู้กระบวนการของการเก็บโกโก้ปลูกโกโก้เก็บโกโก้นะครับหมักโกโก้นะครับจะใช้พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยอย่างที่ผมเตรียมอาคารไว้แล้วนะครับอาคารนี้ก็ได้มาจากกำไรของการที่ขายต้นกล้าให้กับกลุ่มเพื่อนๆเกษตรกรนะครับต้นกล้าที่ผมคัดมาอย่างดีนะครับอย่างที่ผมศึกษาหาความรู้แล้วก็คัดมาอย่างดีนะครับไปปลูกนะครับเพื่อให้เกษตรกรหรือผู้สนใจเนี่ยได้ต้นกล้าโกโก้ที่ดีๆนะครับแล้วผมก็นำกำไรนะครับมาสร้างอาคารแห่งนี้นะครับก็เพื่อที่จะรองรับนะครับเพื่อที่จะสร้างการรับรู้การรองรับเพื่อสร้างการรับรู้นะครับผมขอขยายความตรงนี้สักนิดนึงนะครับรองรับนะครับก็คือกลุ่มของคนที่สนใจนะครับน้องๆนักศึกษาสร้างการรับรู้นะครับนี่คือการในการตลาดคือการสร้างเทรนออกไปให้เกิดการรับรู้และเกิดการความภาคภูมิใจนะครับฝรั่งเนี่ยเขามีอย่างเขาเจ๋งแล้วเขาบอกว่า bean to bar ใช่ไหมฮะจากเมล็ดนะครับ bean เมล็ดโกโก้เนี่ยไปสู่บาร์คือช็อกโกแลตแท่งเนี่ยเขาภูมิใจแล้วแต่ว่าประเทศไทยเรานะครับมีเสน่ห์มากกว่านั้นครับเรามี tree นะครับ to bar นี่คือต้นโกโก้อายุ1ปีละเรามี tree to bar เราสามารถตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่ต้นนะครับต้นโกโก้จริงๆนะครับไปสู่ช็อกโกแลตแท่งหรือไปสู่ product ผลิตภัณฑ์อื่นๆเหล่านี้นะครับก็ต้องยึดถือตามที่ทาง สำนักนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าเนี่ยเขาเสนอแนะมานะครับอันนี้ก็ผมเชื่อว่านี่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับสำหรับคนที่สนใจปลูกโกโก้ถูกต้องไหมฮะเพราะว่าวันนี้ไม่ใช่แค่เราคนเดียวละที่นั่งกงกงนะครับนั่ง crazy อยู่กับว่าปลูกแล้วจะขายใครนะครับอันนี้เป็นคำถามยอดฮิตมากเมื่อต้นปีที่ผ่านมาปี 63 ที่ผ่านมาเนี่ยผมเจอกับคำถามนี้มากมายเลยครับว่าปลูกแล้วขายใครนะครับวันนี้เนี่ยแน่นอนเรายังไม่มีภาคส่วนของอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมที่ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยนะครับเพราะว่าถามว่าทำไมยังไม่มีก็เรายังไม่ได้มีพื้นที่การปลูกโกโก้ที่มากมายนั่นเองเพราะฉะนั้นครับ สิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะฉะนั้นคำถามความกังวลใจเป็นเรื่องปกติของคนเนาะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยไม่ได้มีความกังวลใจใดๆเลยนะครับเพราะว่าผมเชื่อเรื่องการปลูกการรวมกลุ่มกันนะครับแล้วก็การแปรรูปเองนะครับทำเป็นผลเอานำผลผลิตมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ของเราเองซึ่งทุกวันนี้นะครับวิชาการความรู้เหล่านี้หาง่ายมากๆนะครับ search ในอินเทอร์เน็ตก็มีนะครับอย่างที่ของเราเองก็ทำมีคอร์สนะครับสอนการทำช็อกโกแลตแบบ craft นะครับโดย ได้ครูนะครับครูโอพรหมวิหารบำรุงถิ่นเนี่ยจากภูเก็ตช็อกโกแลตเนี่ยมาสอน มาจัดเป็นคอร์สให้กับผู้สนใจนะครับให้กับ ลูกสวนหรือผู้สนใจทั่วไปครับเกี่ยวกับการทำ craft ช็อกโกแลตเนี่ยทุกเดือนนะครับกุมภานี้เราก็มีนะครับประมาณวันที่ 26 กุมภานะก็สามารถติดต่อมาได้แล้วก็เดือนมีนาก็มีครับเดือนเมษาก็มีถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นนะครับอันนี้เราก็อัปเดตกันเป็นรายเดือนครั้งไปนะครับแต่ว่าก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับมาคิดกลับมาพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งครับอยากเน้นย้ำอีกครั้งว่าปลูกแล้วขายใครครับวันนี้ผมยังเชื่อนะว่าโกโก้ยังเป็น เรื่องใหม่นะครับแล้วเราก็สามารถสร้างเก็บนะครับเก็บก็คือเก็บ คือระหว่างทางนะครับในการผู้ปลูกนะครับไปถึงผู้แปรรูปแล้วก็ไปถึงผู้บริโภคเนี่ยยังมีพื้นที่ช่องว่างตรงนี้นะครับให้เกิดอาชีพนะครับเกิด พื้นฐานพื้นที่ของการสร้างเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจไปเรื่อยๆนะครับให้กับผู้คนได้มากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าอนาคตของโกโก้มีแน่นอนครับและเรามีทุกพื้นที่ผมอยากเห็นเหมือนที่ประเทศเปรูครับที่เปรูเนี่ยโอ้โหแต่ละจังหวัดของเขานะก็จะมีโกโก้แต่ละสายพันธุ์นะครับเพื่อต้อนรองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็แต่ละจังหวัดครับก็มี product มีผลิตภัณฑ์นะครับเกิดจากการรวมกลุ่มกันหลายยี่ห้อนะครับหลายแบรนด์โกโก้เลยนะครับก็เกิดการรวมกลุ่มกันนะครับแล้วส่วนใครที่อันนี้สำหรับคนที่อยากปลูกแล้วก็สนใจการแปรรูปอยากหาความรู้ในการแปรรูปเองผมเชื่อว่าการทำแบบนี้นี่คือความที่ยั่งยืนนะครับแต่สำหรับหลายๆคนที่ยังกังวลใจผมก็พูดไปหลายครั้งแล้วเนาะเพราะว่าบอกว่าอยากปลูกแล้วแต่ว่าจริตของแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเล่าให้ฟังบางคนบอกโทรมาหาผมบอกว่าปลูกเสร็จปั๊บ คุณหนุ่ยอยู่ไกลอยากให้มันมีมาการรับซื้อเลยนะครับก็คือต้องบอกให้ฟังว่าผมเองก็ยังไม่ได้มีโครงการที่จะไปรับซื้อเลยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้มองธุรกิจตรงนั้นเลยแต่ผมเชื่อว่าจะเกิดพ่อค้าคนกลางครับถ้าเราตั้งราคาอยู่ในราคาที่มันเหมาะสมสมควรแก่เหตุนะครับอย่างวิสาหกิจผมเนี่ยผมบอก ลูกสวนผมทุกคนนะครับบอกสมาชิกเราทุกคนว่าเราในฐานะคนปลูกนะถ้าโกโก้จะกิโลละ4บาทเนี่ยเราก็อยู่ได้แล้วนะครับในฐานะคนปลูกแต่ถ้าวันหนึ่งโกโก้จะราคาสูงขึ้นก็ดีฮะถามว่าทำไมเราอยากขายในราคากิโลละ4บาท เราอยากสร้างพื้นที่ครับแล้วก็สร้างโอกาสให้กับพ่อค้าคนกลางด้วยนะครับพ่อค้าคนกลางอาจจะซื้อจากเรา ไปทำต่อไปส่งต่อโลละ8บาทหรือเขาอาจจะไปทำเป็นเมล็ดแห้งนะครับเพื่อขายกิโลละ120บาทถึง180บาทหรือเขาจะไปแปรรูปทำเป็นโกโก้นิฟนะครับที่สามารถใช้ ตัวเมล็ดโกโก้นะครับสำหรับคนที่รักสุขภาพทานแล้วก็ได้ สรรพคุณคุณค่าทางอาหารในเกี่ยวในโกโก้เนี่ยได้ครบถ้วนเลยก็ได้หรือบางคนที่จะพาไปแปรรูปเป็นคราฟช็อกโกแลตนะครับหรือเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆเกี่ยวกับช็อกโกแลตเนี่ยเขาก็สามารถไปสร้าง margin นะครับได้มากขึ้นนะครับเมื่อกระบวนการเติบโตขึ้นนะครับก็ทำให้ภาคส่วนเนี่ย ทุกองคาพยพตรงเนี้ยก็จะได้ประโยชน์จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือได้ประโยชน์ จากโกโก้นั่นเองนะครับแต่ส่วนใครที่บอกว่าเอ๊ยยังไม่เห็นภาพนั้นก็ไม่เป็นไรครับคุณรอคอยก่อนก็ได้ผมเชื่อว่าวันหนึ่งเมื่อโรงงานโกโก้ เกิดขึ้นใกล้บ้านคุณมันก็ไม่ได้เสียหายหรือว่าเสียดายเวลาอะไรตรงนั้นนะครับสำหรับใครบอกว่าถ้าปลูกแล้วไม่อยากจะแปรรูปเองล่ะเพราะว่าไม่ไหวจะเรียนรู้อันนี้นะครับอยากเพิ่มความคิดให้อีกสักนิดหนึ่งลูกหลานคุณมีครับลูกหลานคุณเป็นคนรุ่นใหม่แน่นอนใช่ไหมครับเขาก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็จะแปรรูปได้และที่สำคัญนะผมว่าความสุขที่สุดของเกษตรกรเรานะมีลูกหลานมาอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็สามารถทำ อะไรอยู่กับบ้านสามารถขายออนไลน์ได้สามารถแปรรูปโกโก้ได้อันนี้ผมก็ฝากไว้นะครับบางครั้งในวัยของ พี่ๆท่านพี่ๆลุงป้าน้าอาหลายคนบอกโอ้ฉันไม่ไหวแล้วจะปรับตัวจะมาเรียนรู้เรื่องออนไลน์เนี่ยฉันอาจจะไม่ทันแต่สิ่งนี้นะครับคิดเผื่อไปถึงลูกหลานเราก็ได้ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาระประโยชน์นะครับที่เราอยากจะแบ่งปันนะครับแล้วก็ส่วนใครบอกว่าไม่ไหวหรอกอยากปลูกแล้วก็ให้มีคนมารับซื้อเลยนะครับตอนนี้ก็มีบริษัทนะครับที่เป็นเกษตรพันธสัญญานะครับที่มีการจดทะเบียนนะครับมีการได้รับอนุญาตจากกรมส่งเสริมเกษตรเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ไปดูแลนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกของคุณนะครับมีสัญญารับซื้อถึงหน้าสวนซึ่งอันนี้ก็มีอยู่นะครับคุณสามารถ search หาได้นะครับซึ่งมีอยู่เยอะมากมายหลายบริษัทเลยนะครับอันนี้ก็ทำให้เห็นว่าโกโก้ในประเทศไทยนะครับเกิดเห็นไหมฮะนี่คือองค์คาพยพต่างๆนะครับเมื่อมีความต้องการนะครับก็เขาเรียกว่าอุปสงค์อุปทานนะครับก็มีเมื่อไหร่ที่มีความต้องการนะครับคนก็สามารถที่จะผลิตเพื่อไปสนองความต้องการนั้นได้เห็นด้วยใช่ไหมครับก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่อยากให้วิดีโอนี้ยาวเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ ท่านจะได้มีเวลาไปทำสวนของตัวเองนะครับมีเวลาไปหาข้อมูลอื่นๆเพิ่มนะครับก็ฝากไว้ครับวันนี้ก็อย่างที่เล่าให้ฟังครับก็มาอัปเดตเกี่ยวกับทางสนคนะครับวันนั้นผมเองได้มีโอกาสคุยกับทางผอ.แล้วนะครับก็ใจชื้นขึ้นมาเยอะเลยครับเมื่อผมเริ่มได้รวมกลุ่มวันนี้ผมเองเนี่ยก็มีทั้งทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับทางกระทรวงเกษตรเองก็ให้ความสนใจกรมส่งเสริมเกษตรเองก็ให้ความสนใจนะครับก็มาดูนะครับมาให้ความรู้นะครับรู้ง่ายว่าอยากจะมาสนับสนุนนะครับก็มาพร้อมมาสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นพาณิชย์เองนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานอุตสาหกรรมนะครับก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับการแปรรูปนะครับเกี่ยวกับสาธารณสุขเองก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับอย.เกี่ยวกับการสร้างฐานตั้งโรงงานต่างๆนะครับอันเนี้ยผมเชื่อว่าเมื่อเราลงมือทำนะครับก็จะเกิดประโยชน์กับผู้คนนะครับไม่มากก็น้อยและผู้คนก็จะได้ประโยชน์อย่างที่ผมตั้งใจมาทำคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆให้กับทุกๆคนฟังนี่แหละครับนี่คือสรรสาระและประโยชน์ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะเดี๋ยวผมมีคลิปใหม่อะไรดีๆมาอัปเดตก็สามารถ ไว้พูดคุยกันได้อ้อแล้วมันมีลิงก์นะครับที่เป็นไฟล์ PDF นะเดี๋ยวผมก็จะเก็บไว้ตรง บทความด้านข้างนะครับกดไปดูนะข้างล่างแล้วคุณก็สามารถเปิดมาอัปโหลดได้เป็นกระดาษ A4 นะครับเป็นแฟ้มข้อมูลเลยนะครับไว้ให้สำหรับท่านที่สนใจในข้อมูลเชิงลึกเชิงกว้างนะครับได้รู้เกี่ยวกับเรื่องราวโกโก้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ